ไปคิดก่อนดิ
ฮัลโหลสวัสดีครับผม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ถือไปเลย
ไป ไลฟ์ที่ไหนเนี่ย
เบ้าไปทำไมจะไปไซนี่
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี PYB Finland แพรวพราวแสงทอง
เอาไปไกลก็หันแน่ไม่เห็นมันจ่อคน คือแดดใช่ปะแดดบ่ให้ไหมดอกโชคดี
ก็แดด
ผมเป็นทางของเราตอนนี้
เก็บทางให้ ขี่รถเล่นค่ะพี่น้อง
เพื่อจะได้ให้ทางผ่านด้านปูนเนาะอนาคต
ไลฟ์ที่ไหนนี่บอกเพื่อนจะได้รู้
เราจะไปโอ้มันไปได้ไหมนี่วัน
ไม่ไลฟ์ที่ไหนเนี่ย ไลฟ์เพจหรือไลฟ์เฟซได้
เหตุ
มอเตอร์ไซค์เขายังไปอยู่นั่นดิ
ยานอ้วนลม
มันไม่ล้มหรอกมันไปได้อยู่เธอ
เธอก็ไลฟ์สดดูคนไม่ดู
ไปเลยสวัสดีทุกคนค่ะ
เขาจะเบิ้งโอ้มันถุมมันมัน
นี่
เขาก็ไม่ยังไปโลซะ
เอา มันไปได้อยู่ไปโลด โอ้ยพังที่มีกับบ่ไปแม่งง
เธอมันอันตรายบางอันนะหอยมันกว้างกว่า
โอ้ เบิ่งพี่น้อง
เขาจะเบิ้งขี้ดินพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งทาง จะไปดูเขาเจ้าถมดินให้แล้วแล้วเกณฑ์ให้แล้วแล้ว รวยๆลงผุนได้ไหมล่ะพ่อ
มึงกะสิมาน้ำกูมึงกะไปก่อน ได้ฮอดหมาบัดนี้
มึง เบิ่งหมาดิล่ะพี่น้อง
เราถมดินวันนี้นะครับ ถมดินให้สตูดิโอพี่น้องอ่าขว
อ่ะถือเอาไหน ปวกแข็ง
ถมดินแล้ววันนี้สูงมากเลยนะครับ พื้นที่จำนวนหนึ่งไร่บ่นี่เห็นบ่
ใช่
ฮอดบ่นี่บ่ฮอดเด้นี่
หอดบ่หอดก็บ่รู้ละวัดเอาสามบ่ บ่ไล่กับสามงานนี่ล่ะ
อย่าว่าบ่ฮอดเด้อ มันรวมสาน้ำบ่นี่พี่น้อง ถมดิน รวมบ่เอาสาเด้อบ่มักสา
วิธีกินกล้วยให้ถูกวิธีนะคะ
อิหยัง
วิธีกินกล้วยให้ถูกวิธี
เราถมที่เราขุดดินจากสระขึ้นมานะครับ อันนี้เราถมที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะสร้างอีกแล้วกับแพรวๆหาแนวสร้างอีกแล้ว ดินนี้ถมประมาณ ถมที่ตั้งไว้ตั้งไว้มันก็เกินกำหนดนะครับก็ต้องถมผมถมเพิ่มอีกนะครับผม อืม ก็เลยต้องถมเพิ่มอีกพี่น้อง พูดนะ อืม เพียงข้อเพีย ถมเพียงข้อ สูงอยู่นะ อืม สูงอยู่สูงอยู่โอ้ยมันขี้ดินนะ นี่พี่น้องโอ้ยขี้ดินถือขาฉัน
โอ้ยหมาเล่นน้ำบ่นั่นน่ะ
อืม แพ้ผ้าเปล่าเนี่ย
ไอ้รุ่นมันจะมันเพราะอะไรอยู่บ่สรุป อืม ประมาณหนึ่งไร่
ประมาณหนึ่งไร่นะครับ
จ่ายเงินด้วยนะ
จ่ายแล้ว
ค่าที่
โอ้
จ่ายค่าจ่ายค่าถมดินไปเท่าไหร่มัน
สองหมื่นกว่า
สองหมื่นห้า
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 ร่วม สองหมื่นห้าถมดินมือนี่พี่น้อง PYB Finland จำกัด มาไปเปียก
ตั้งชื่อสตูดิโอว่าอะไร
ผู้ใหญ่บ้านสตูดิโอโตเกียว
โอ้ย
เอาอีหลี ปื้ยมาจะเป็นไร
ทั้งพยาบาลทั้งตัวเกียว ทำไมไม่ว้าย
นั่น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 
เอ้
มาถึงเวลาอีหลีเนาะ
ย หมาท่านนี่ก็มีแต่ตัวสีดำแท้
เพียงคอนะครับผมเพียงคอเพียงเอวอยู่นะฮะ
ลูกมันบ่นั่น ลูกมันบอก
เขาไปเจาะเขาไปขุดมาจากทางพุ่นพี่น้องเขาก็มาผสมทางนี้พี่น้อง เขามีทางใหม่แล้วที่มันกว้างขึ้นกว่าเก่านะครับปกติจะแคบมากเลยโอสวานในทางนี้
โอ้ย อ่ามึงเลย
แพ้วๆ
หมาดำกินหมาขาว
หมากัดกันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย มันหยอกกัน มันหูจักกันอยู่ เจ๊
ไอ้ไอ้ไอ้มันหนีนะ มันบักอันนั้นขนดำเต็มปากแล้วนั่น
ไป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 
เต้เต้เต้ไปขึ้นเนี่ย
เท่าว่าสัน อีเต
แหงไรแหงซ้ำเหนียว
โอ้ย ยิงแขวใส่กันปานหมา
ผู้ใหญ่บ้านเสียสตูดิโอครับผมอนาคต ถมให้มันแข็งถมให้มันแก่นก่อนนะครับ เออเออกอฉัน ถมดินให้มันแก่นก่อนแล้วก็สิสร้างพี่น้องหมดนึงก็สิสร้าง อืมสิสร้างอันสตูดิโอใส่แล้วก็ เฮ็ดเป็นออฟฟิศในการทำงานอนาคตพี่น้อง เอออนาคตก็สิเฮ็ดเป็น ขึ้นริมสระน้ำโครงการของเฮาพี่น้องนี่ พาพี่น้องมาเบิ่ง เฮ็ดที่รองรับแฟนคลับนำบัดหาแฟนคลับมาเล่นนำ อืม ศาลาริมน้ำ อันนี้ก็เป็นศาลาริมน้ำแต่ว่าคันสิเฮ็ดนี่สิเฮ็ดหม่องนี้สิเฮ็ดยื่นออกไปจังซี่พี่น้องสิเฮ็ดสิเฮ็ดยื่นออกไปจังซี่ สตูดิโอขึ้นเฮ็ดจักสองชั้นเป็นจังซั่นพี่น้อง แต่แต่งบเฮามีหลายบ่เท่านั้นล่ะ นี่คือความต่ำพี่น้องความต่ำเก่ามันทำนั่นนะพี่น้องนี่ความต่ำเก่าเห็นบ่นะ อืมงานแพร่วๆ ข่อยก็สิมาสร้างอยู่เด้อพี่น้องสร้างอยู่นี่แหละปัญหาเพิ่นไล่ข่อยหนีข่อยก็สิมาอยู่ที่ข่อยแหละพี่น้อง <laughs> ปัญหาเพิ่นไล่ข่อยหนีข่อยก็สิมาอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ อืมเธอหนีมึงหนีเดี๋ยวนี้จังซี่นะ <laughs> ก็สิมาอยู่ตัว อืม ดินรถ สองหมื่นเท่าไหร่หมื่นนี่สองหมื่นสองหมื่นห้า อืม มาถ้าเพิ่นไล่เฮาหนีเฮาก็สิ เฮียนเพิ่นพุ่นล่ะค่ะหลังคาเฮียนเพิ่นน่ะหลังพุ่นน่ะ เฮียนคุณหญิงเพิ่นน่ะนะ ข้อยก็สิมาสร้างซินี่ เออ ที่หลบภัยพี่น้องหม่องหลบภัยข่อยตอนนี้ อืมเฮ็ดเฮียนสองเสาก็ได้สองเสาเอาผ้ากั้งเอาแล้วก็นอนสบายใจ อืม เฮ็ดไว้โลดอย่าให้คนเว้าให้เด้อพี่น้องเนาะ อย่าให้คนพูดให้ ฮ้อน เฮ็ดให้เบิ่งให้เห็นน่ะพี่น้องเอ้ย สร้างกันไปมาพี่น้อง บ่หาก็บ่ได้พี่น้องลูกก็สิ โตได้ใหญ่มากก็ ต้องภูมิใจได้ว่าพ่อ พ่อก็ต้องมีมูลมีมังให้ลูกด้วยไม่ใช่มีแต่แม่พี่น้อง
นินทาอะไร
นินทาว่าอัน อันลูกใหญ่มากก็สิมีแต่ว่าอันมูลแม่มูลแม่สินะฉันก็เลยสิศูนย์ว่าจั่งซี้ล่ะ
เหรอ จะทำมีแบบหรือยังจ้าออฟฟิศ
แบบน่ะมีแล้วเงินน่ะมีหรือยัง
เงินน่ะมีไหม
<laughs> สี่พันได้นี่ แบบก็จะเป็นแบบว่าโมเดิร์นนะพี่น้องแบบโมเดิร์นแบบว่าอาศัยแบบว่านอนได้ด้วย
นี่สิบ่
โอ้ยหน่อยโพด
มวยหมายถึงแบบหลังคาแบบหยังก็สิประมาณนี้บ่หรือจั่งใด
ให้เบิ่งเอาเอางามกันเนี่ย เป็นแนวสิเป็นแบบกว้างๆอเมซอนแบบแนวอเมซอนแม่กระจกอะไรไหม
ก็อเมซอนมันก็มีของมันนี่นี่ไง
ไหนดูดิ
เนี่ยแบบหลังคาสูงๆ
เอาแบบมักสไตล์สิพี่น้องแต่ว่ากระจกอะไรปานนี้จะทำแบบนี้ บ่เห็นเว้ย
หลังคาสูงๆเลยมาเดี๋ยวเดี๋ยวหาหาหาเดี๋ยวหารูปหายไหม
เทียบแบบนี้พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวหาให้ไหม
พื้นที่หนึ่งไร่ ใช้อะไรให้บาทนี่หาร้อยบ่
ไปต่อรองกับแม่เฒ่าเอาเองโลดจ้า
อันเพิ่นบ้านเพิ่นบ้านไปโอนให้อยู่พี่น้องเอ้ยถมที่เสร็จเหรอถมดินเสร็จเหรอพี่น้องสมบัติเริ่มอยู่ในแม่เนาะ <laughs> ยังไม่ได้ไปโอนเลยแต่ว่าถมถมดินไม่รอแล้ว <laughs> หมายความว่าไหนนี่ หมายความว่าไหนนี่พี่เป้า ฮะ
อืม
ฉันขึ้นมาถมไปกว่าหรอฉันบ้านได้โอนอย่างฉันบ้านได้รับโอนอยู่
มันต้องทำเป็นแบบมันสิดิแบบยาวเลย
กะยาว
ก็ตอนมีข้างหน้าก็ได้เป็นยาวแบบเนี้ย
ยาว ยาวแบบนี้บ่แล้วก็ แล้วก็ มองนี่เป็นเป็นล้านไหม รถมาขับมาจอดได้ใช่ไหมเราขี่มาจอดนี่ได้ อนาคต
รถอะจอดทางนี้ได้ปะ
ก็จอดนี่แหละเข้าไปจอดทีละคันทีละคันอนาคตแบบแขกอะไรมาสิแม่
ประมาณ
เออ
รถจอดทางนี้ดีกว่าหันหน้าเขานี่
อืม
หันนี้หันนี้
แต่ว่าเดี๋ยวมันก็แข็งมาอยู่ดีเนาะ
แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้น่ะ ตรงนี้น่ะจะทำเป็นสตูดิโอใช่ไหม
อืม
ฝั่งนี้เนาะ ยังย้ำให้พี่
ล่าสุดอันแล้วเขาก็ถามว่าอันโอนไปตี บอไปคูเอาอยู่นี่ถมที่คูแล้วนี่ล่าสุด
กู้เอาแล้ว
ถมที่ใส่แล้วถ้าไม่ขายก็ต้องขายเพราะถมแล้วนะ หมดไปหลายคันมาก
เจ็ดสิบห้าคัน
เจ็ดสิบห้าคันวันนี้
คันละสามร้อย
คันละสามร้อย
ถูกบ่พี่น้องคันละสามร้อยถูกบ่ มีหลายหลาย
อันนั้นหัวเพื่อนพี่น้องหัวเพื่อนเพื่อนฉันบอกแฟนคลับว่าเกิดเธอฉันนี่ฉันจะมานอนอยู่นี่แหละฉันว่า ฉันฟ้องแฟนคลับฉันบอกแฟนคลับไปว่าใครแมนเธออะไรฉันหนีนี่มึงเธอหนีสินะ
หืม บรรยากาศดีว่ะพี่น้องบรรยากาศ
ว่าใครแมนเธอบอกว่าอัน ถ้าอะไรฉันหนีฉันก็สิมาอยู่อันนี้ฉันจะเห็นเพื่อนสองเสาแต่เอาผากังนอนอยู่ผู้เดียว
อืม
ให้เธอสงสารฉัน
จ้า
อืม
เนี่ยเนี่ยที่รักเราจะบอกว่าทำตรงนี้นะ ทำตรงนี้ใช่ไหมอยากให้มันเป็นข้างหลังข้างหลังไม่อยากให้มันทึบเข้าใจบ่ข้างหลังไม่อยากให้มันทึบแต่ข้างหน้าน่ะให้มันทึบแต่ข้างหลังเนี่ยให้มันเป็นระเบียงย่างแบบ เวลาแบบให้มัน สิว่าไงวะ ตรงนั้นจอดรถเป็นบอแล้วที่นี่อ่ะเวลาเขาเขาสตูมาเป็นบอคือจะเป็นสตูดิโอข้างในแต่ว่าข้างหลังสตูดิโอให้มันเป็นระเบียงติดน้ำอ่ะ
บอถ้าจะเรียนสิแม่ฉันจะเห็นย่าไปสิแม่ ย่าไปย่าเคยไปแล้วก็ข้างหลังก็เป็นระเบียงย่าไปจังซี่
เข้าใจยาว ยาว แมนระเบียงยาวคือระเบียงยาวตรงนี้อ่าแล้วก็คือคือเขาเฮ็ดสตูดิโอแนวยาวมาจังซี่เออแต่ว่าข้างหลังน่ะ
เออ
เป็นโล่งระเบียงยาวเป็น
อืมสั้นซ้อนก็เป็นระเบียงขึ้นออกไปอีก
เป็นหมองนางแบบรีแลกซ์เอียงก็ว่ากันไป
อืม
อ่าเพื่อแบบเผื่ออนาคตคือจังเขาเฮ็ดห้องอาร์ตเผื่อคนมาเผื่อโน่นนี่นั่นมาบ่
อนาคตรองรับแฟนคลับนำ
แล้วทีนี้เราจะทำชั้นสองต้องทำชั้นสองถูกต้องไหม ชั้นสองเป็นห้องนอน
ชั้นสองครึ่งเดียวพอ
เออเป็นครึ่งเดียวพอ
ถ้าสองถ้าถ้าถ้าเต็มมันอาจจะแพงขึ้นนิดนึง
ถูก
<laughs>
ถ้าเต็มมันก็จะแพง
เอาเครื่องเดียวพอ
ชั้นสองห้องเฮ็ดฝั่งใดฝั่งหนึ่งห้องเฮ็ดฝั่งใดชั้นสองเราทำฝั่งนั้นบ่เป็นห้องนอนฝั่งไหน ฝั่งนั้นกับฝั่งนี้
เออ จังว่ากัน ถมดินให้มันแน่นขึ้นเถอะอันดับแรก พื้นที่ พูดนะ อันอันอันหน้าผู้ใดเธออันนั้นหน้าผู้ใดนะยังไงมัน
หน้าป่า
กวางๆ อันนี้ที่เห็นนั่นหน้าป้ามาเลยนะนั่นนะพี่น้อง
หน้าป่าหน้าหน้าเนี่ยอันนี้ก็
กวางๆคือหน้าพี่น้องกับหน้าครอบครัวเนี่ยเบิดเลยอ่ะ
อันนี้ยาวไปแล้วได้เจ็ดเจ็ดเจ็ดไรเนี่ยจากที่เฮือนแล้วก็ลงไปหุ่น ตัวนั้นก็คือของแม่เด้นั่นยาวไปหันก่อนแล้วก็วิทย์ หน้าแม่หอดใส่วะหอดให้
หน้าแม่ที่เอาใส่
ไอ้รุ่น ไอ้รุ่น
อันนั้นอันนั้นมาหอดผุนบ่พูนพุ่นนะ
หน้าอีแม่หอดให้ไดเฮ้อ อ๋อนั่นให้ให้กกดอกหลักนี่ สุดสุดเถียงนั่น อ่าสุดให้เถียงนั่น เอาเลยไปเป็นหน้าย่ายบ่ อ๋อ เลยไปเป็นของย่ายเจ้าหน่อยแล้วก็เอาให้ร้านที่เก่าพี่น้อง
อืม
ของคุณแม่สุดตรงตรงนั้นนะคะ
สิใหม่ฟรีเห็นบ่เอาดอกฉันซื้อเอา
จ้าดีแล้วใจนะ
ซื้อเอาเป็นซื้อฉันเด้อขอลอง
ซื้อก็สิเป็นซื้อโทษตัว
อืม
แน่จริงก็ซื้อมันซื้อถึงที่ไหน
เพิ่นขายบ่นั่นน่ะที่แน่จริงนะขายบ่นั่นน่ะ
เอาเงินมาก่อน
เฮ้ยกล้าขายบ่นั่นล่ะ ฉันเสือแล้วเนี่ยฉันฮุบเอาบ่ได้ในเช้านี้
อย่ามาเก่ง
<laughs> เอาซื้อก็ตามกฎหมายก็จำเนื้อจำลายจำจำชำระเงินตามกฎหมาย
เอาแบบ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 
ซื้อเองนะเลี้ยงพ่อเป็นซื้อสันพ่อเป็นซื้อผัว
อุ้ยเป็นซื้อผัวพอนะ เต็มปากเต็มคำ
แล้วก็ต้องซื้อก่อนจดทะเบียนสมรส <laughs>
ไม่ได้
ได้ฉันต้องซื้อก่อนจะทะเบียนสมรสพวกนี้เนี่ยถ้ายังได้ซื้อนะ
ไป ไปจดมืออื่นนี่เลย
บ้า
ไปจดมืออื่นนี่
บ้า นั่น บอกอย่างเราตลกด้วยเพียงเรื่องใครยังมาด่ามาเรื่องว่าตลกกันในซื้อพวกใครมามองกันสิล่ะ ว่ารวมว่าเรื่อยไปซื้อ
เอาสิ
พี่อันอันนั้นฟังพูดแม่แม่ของบ่นะป้าอย่างเพื่อนน่ะ ของเพื่อนว่า
ป้าอย่างข้าเจ้า
อืม
อันนี้ของป่านี่ ของป่าย่างมาก
ป้าอัน
นี่เด็กของไอ้รุ่นของป่าของแม่ของแม่รุ่น
แม่ของแม่เพื่อนเนียนบ่
เออ
อ๋อนี่ของแม่เป็นบ่เนี่ย
แม่ย่างของพี่
เพื่อนจะปลูกเขาบ่ในปีหน้านี่
ปลูก
คือเป็นแต่ว่าปลูกเถอะคือแห่งคือเป็นแบบดินบ่เป็นแต่ปลูกเขา
ปลูกทุกปี เอามันบ่แม่นท่านอันหอดย่ามหน้าถ้าจำเธอบ่จำบ่ได้ติเธอมาบูปลาเขาแล้วอยู่นี่มุนเอง
หนาไหมมันบ่ เออกันยังมาอยู่นี่ ฮอดผุดบ่
แม่นให้นั่นล่ะฮอดให้
เอาละเฮือนนั่นเฮือนเอาเฮือนผู้ใดเฮือนเขามันบ่
มันดัน ของเขาเจ้าอืม
ตะกี้เป็นค่าแค่ติ
อืม
ท่านถามว่าผู้ใดที่คิดคิดว่าที่ค่าแค่ผู้ใดเป็นคนออกความคิดเห็น
เออมันสิมีหมองไปหมองมาอยู่หั่นล่ะ
เธอหูบ่
คนมันโศก
แล้วมีแล้วว่าทางนี้มันเป็นทางคนเที่ยวอะไรบ่ เรื่องใด
เออเขาเจ้าก็สิมีเหตุมีผลของเขาเจ้าอยู่หั่นล่ะ
ติ
ไปแม่เธอไปไถดิน
ครับบ่เปลี่ยนเป็นบ้าเด้อ มันติดลวงเลยของเพิ่น
พยาบาลดันดินพี่น้องดันเอาเอง
วันนี้เพชรโควิดกี่โมงนะอ้วนบอกแฟนคลับดิ
เพชรโควิดเดี๋ยวก็ขึ้นเวทีแล้วห้าโมงเนี่ย
อืม ฉันก็สิมาไล่สดกินข้าวอยู่นี่น่ะ ห้องเต้ หมาเถ่า หมาเอาคนเออ โอ้ยยัง อันนี้หลังคาเฮือนเต้ไปเฮากลับบ้าน อู้ฝั่งฝากพี่แต่ฝนตกเถอะปะ
ฉันบ่ไปน้ำเด้อฉันสิตอนนี้
เธอฉันขับมอเตอร์ไซค์ไปไหนได้นี่
อ๋อก็ก็ก็จบคลิปตรงนี้ก็ได้
บอ
จะไปเตรียมไลฟ์สดแล้ว
ก็มาด้วยก็ ก็ไปปิดคลิป
อืมไม่ได้อยากให้เข้าไปนั่ง
คอมเมนต์ก็ไปเห็นไหมจะจะบอกน้ำผู้ใด
คอมเมนต์มันแน่บ่เห็นบ่
เออมันเป็นยังไงอันนี้พันในเกียร์พี่พันในเกียร์ เฮ็ดไปร้องรับแฟนคลับปัญหาแฟนคลับมานอน แฟนคลับก็มานอนเอาเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดแล้วก็มานอน มายังน่ะ
น้ำ
เธอเธอไปเบิ่งไป
อิหยัง
เบิ่งน้ำไปถ่ายคนเบิ่งบ่
บักน้ำ
ยามเพิ่นบ่อยากเบิ่งบ่ถ่ายดอก
น้ำก็ไปเสียง
อย่าไปกวนกันมานี่มานี่
ไป ไปเปเล่นไป
พี่พี่พี่
โอ้หมาซุ่มนี่
เธอขี่มามามาได้บ่
เท่าไหร่อยู่ไสนั่นน่ะ เป็นบ้าบ่สิฉันขี่มอเตอร์ไซค์ คิด
เอาก็เป็นบ้าตั้งแต่ไหขี่
เอามา เธอกับพี่ขี่สิไม่ถึงขี่
บ่บ่บ่เดี๋ยวซื้อบ่เดี๋ยวซื้อ
น้อยเนี่ยเอาเท่าไหร่ใส่นี่เธอเท่าไหร่ใส่นี่
ว่าทำเนี่ยก็สิงิก
ฉันหาบ่เจอ
บ่ไปขี่ว่าถ้าจะซื้อ
เธอไลฟ์อยู่ไหนฉันหาไม่เจอ
ปานบ่ไปขี่รถสิบล้อว่าถ้าจะซื้อก็ได้
เธอไลฟ์อยู่ไหนฉันหาบ่เจอ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แฟนคลับ มันก็มีแค่สองเพจเท่านั้นถ้าไรมันหาหาไม่เจอก็หาอีกเพจหนึ่ง
ก็ส่วนมากเธอไม่ได้ไลฟ์ตรงนี้ไง อ๋อนี่ไง
ห้องกากกากตายไปไป
เจอแล้วเจอแล้ว
มันมีอีกสองเพจนะถ้าอะไรมันเนี่ยหาไม่เจอก็หาอีกเพจนึง
ฉันจะอ่านคอมเมนต์ไงแต่มันไม่เจอไงเมื่อกี้เนี่ยไปไปเอารถมา
ถือไว้ให้หน่อยดิ
เบิ้งสิข่อยครับมอเตอร์ไซค์พี่น้องจะเบิ้งที่ละ
ไม่ฉันจะถ่ายแบบม่วยคนดูไงความหมายนะ
บักม่วงฉันก็ถ่ายได้บักม่วงนี่
เธอถ่ายไหม แต่ว่าเบิ้งในประธานเพิ่นอยาก
จะอ่านคอมเมนต์ไงแต่มันไม่เจอไง
ให้กรุงเทพผมมีเด้
มาเด้อพี่น้องโอ้ยตายห่อน บักม่วงพี่น้องบักม่วงข้างบ้านเด้อนี่อยู่ในกำแพงบ้าน นี่ ดกบอดกบอ ปาดบักม่วงคือดกแท้บ่ได้สังเกตเด้อนี่ ขี่มาผีตีลาสิไป สวนเล่นให้หยัง
อย่าขามทางเนาะ
ตำดากกันเด้อ อย่ามาตำดากฉันนะ
บางเวนนี่ก็ตามอยู่นะ โยนไข่ดา
โอ้ยหมาซุ่มนี่ก็ได้
เตะเตะเตะ
เออเออเอาเหยียบตีนกูบ้านนี่ หมานี่เป็นตาสร้างอีหลีเนาะ
เอะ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  สาแม่เตะ
ไปแล่นแล่นแล่นลูกมา โอ้ยรำคาญ แตกสวดสวด เตรียมตัวไลฟ์สดนะคะ
Are you ready?
มาแล้วเตรียมตัวไลฟ์สด ไลฟ์สดไลฟ์สด
เออเบื้องหลังเบื้องหลังหน่อย
เบื้องหลังเด้อนี่พี่น้อง เบื้องหลังการทำงานของเพชรโควิดบันเทิงศิลป์นะคะ
อืม มาใช่ฮะเอาคอมเมนต์มาจาน จักเจ้า อันนี้ตอนนี้เตรียมตัวไลฟ์สดพี่น้อง
เตรียมตัว
เบื้องหลังอ่าเบื้องหลังของการอ่าเฮ็ดหมอลำคณะเพชรโควิดบันเทิงศิลป์นะครับผมที่เฮาเฮ็ดออกมานี่นะครับผมตัวนี้คือหน้าบ้านเลยครับผมที่เราทำนะฮะ ทำอยู่ในพื้นที่ของหัวบ้านเรา หัวบ้านเราเห็นไหมนี่ อันนี้ลูกชายรถของพยาบาล PYB Finland นะครับผม รถพยาบาล PYB Finland นัตตี้สีสารอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำอะไรนะอย่าอัดคลิปต่อนะ เดี๋ยวอัดคลิปต่ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันนี้นะ ป๊าด ซื้อมาอะไรปะ แม่บ้านดูหน้าแม่บ้านหน่อยสุดสวย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ดังนะเราอ่ะมีคนรู้จักเยอะนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวนี้ดังนะเราอ่ะ
ดังอะไร
เธอถ่ายฉันด้วยฉันจะยื่นให้เธอดู เธอมีง่วงเธอก็บอกง่วงขอเอา
เออแก้ว
ขายาวแล้วแขนก็ยาวด้วย
เออ
อันนั้นยาวหรือเปล่า
พ่อ
ยาว
อะไร
มือ
หำ
ไม่ใช่
เอ๊ะ
ฉันถามว่าอายุอายุ
อืม ไปใส่มา ไปใส่มา เปิดนาเนี่ยเป็นลูกเต้าเด้าด่าใคร
มา
อายุเท่าไหร่ ข้ามไม่ได้นะ เราไม่ให้ข้ามวันนี้เราปิดจังหวัด อย่ามาข้ามนะเอาบัตรประชาชนเอาบัตรประชาชนมา
ไม่มีครับผมเป็นคนต่างจังหวัด
ฉากหมอลำเพชรโควิดพี่น้อง เดี๋ยวเราเตรียมตัวดูฉากหมอลำเพชรโควิดบันเทิงศิลป์ในวันนี้นะครับผม ติดตาม เวลาห้าโมงเย็นนะครับผม อันนี้น้องนางหางเครื่องกำลังแต่งหน้านะครับ
โอ๊ยจะมันทายโปเปื่อย
เอาโป้บนนี่ขอโทษเด้อไม่เห็นโป้เลย
ค่ะ
อันนี้รับบทเป็นอะไรครับวันนี้
แดนเซอร์ค่ะ
แดนเซอร์ใช่ไหมคะ ไม่เห็นหน้าอะไรวันเนาะ
กำลังเห็นคลิปลง ยูทูบ อยู่พี่น้อง
ดีแล้วไปนี่
ครูเต้ยครับ
โอ้รอได้เหรอเนาะไหนอยู่มานี่ดิ
ครูเต้ยอภิวัต
ถอยมา โอ้ ครูเต้ย
ครูเต้ยครูเต้ยต้องดูต้องดูเท่านี้
อ่ะดูแค่นี้นะโอเค ร้องเพลงครูเต้ยให้ฟังหน่อยหนึ่งสองสามถ่ายนะไหม
จากเพลงไหนเนาะ เอาจื่อว่าอะไรครับพี่น้อง จื่อว่าอะไรอีหลี
อันนี้ก็แดนเซอร์ชายประจำวง
แดนเซอร์แดนเซอร์แดนเซอร์ชาย
ครับ
บอกคิดบอกถืออยู่
น้องระดาแสงทองเป็นไข้เหรอวะเนี่ย เป็นไรวะเนี่ยทำไมหน้าไปเปื่อย
เบื่อตุนอนเจ้าไปเฮ็ดหยังแบบนี้ข่อยบ่ได้นอนมาสามคืนเหรอ
คนนี้เหรอขายผ้านะ
ข่อยบ่ได้นอนมาสามคืนเหรอผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดข่อยแล้ววันนี้ รับขายดิบขายดี
อันนี้คือเบื้องหลังของการทำงานหมอลำคณะเพชรโควิดบันเทิงศิลป์แพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้าน PYB Finland นะครับ ใครปรับบ่อเฮีย รถเฮียสกปรกไหมเนี่ย ป้าซื้ออะไรซาใส่รถเฮียเนี่ย
เอาเขาบ่ใส่ถุงแหม
เหรอ
เขาว่า
ไหนดูซิขี้ผดแล้วเนี่ย
เขาบ่ใส่ถุง
อะไร
ไปยับยับเป้าเป้า
เอ๊บต่ำคอย
ใส่ไฟไฟหรือใส่
อันนี้หมอแคนคณะเพชรโควิดบันเทิงศิลป์ ได้ขึ้นการแต่งหน้าแล้ว
จ้า
เออทูจ้า ซิกแพคบ่นั่น
ขี้โพยาบาซีแพคครับ
ไม่ได้กินข้าว
ไล่สดขึ้นกันบ่นั่น
สื่อสังฆทานแม่โทษสังฆสังฆทาน
จ้าไล่แข่งกัน
เดี๋ยวหนูเมกไว้อยู่อันใส่ยังหวานเดี๋ยว
แม่กินอะไร
น้ำพริก ข้าวกับน้ำพริกมาบ่พี่น้อง
น้ำพริกอะไรนะเอามาให้ดูหน่อย
พากันเบิ่งเพื่อนเพื่อนมัน
บน
แย่งกันไม่วัน
น้ำพริกกระเดิด สามเจ็ดเก้า ตั้งห้ามเสียง
อ๋อคือมันคือหมาในบ้านเฮ็ดดำมาคุยอยู่เลย
สูตรสมุนไพรอ่ะบอ
เฮ็ดดังนำบ่ได้ว่า
เดี๋ยวเด้อ
ฮะ
เดี๋ยวเด้อบอลครบเด้อ
มันคือมาเฮ็ดคือหมาในบ้าน
บ่เป็นดอก
โคลูกเดียวนี่นี่
เขาบอกวันสี่ป่ะนะ อะไรในเพจใหม่หน่อยๆเพจหน่อย
เอาละให้เรื่อง
จับมือแน่เขาจับมือแน่
ผมว่าน่ะ
จำไม่ยัง
แซดไปให้หนึ่งไปเราสิสำคัญซ้ำนี่ละ
อืม
รอจับมือรอจับมือซื่อ
เศร้ากระตุกแล้วบ่พี่น้อง เพิ่งติดตามครับ
อ่ะ สามสิบนู่นจะส่งให้เบิ่งเลยเด้อได้
เพิ่งติดตามครับเป็นอย่างคือซื้อสอง
ๆต่อเราบลำโพงน่ะ
ยี่ว่าไว้อยู่ต้องย้อนกลับไปเบิ่ง
เราก็ซื้อลุย
บอกอีกแน่ย่อๆแน่เพอะไรยังไงที่มาน่ะ ให้เขาไปย้อนเบิ่งจะเขาจะหาคลิปได้เป็นร้อยคลิปแล้วเบิ่งเพิ่นลงมือละแปดคลิป
เราซื้อลุยถ้าเกิดคนละ
น้ำไผ่เนี่ย
เอาไอ้ต้อมปากอันดำๆห้อยใส่มันอยู่บ้าน
โอ้ยก็บ่เบิ่งให้กันเนาะเจ้าเอ้ยตาดีบ่เนาะ
ชัดแล้ว
เนี่ย มือเดี๋ยวมือจังหนาท่าน
พี่น้องใครรอป่ะพี่น้อง ให้กี่คะแนนบอกมาดู
บ่ฮู้
ติดลบ
เดี๋ยวฉันจะไปเอาแนวกินนะอย่างอย่างควรบอ
เออเฮ็ดให้ให้รถเอาบ้านไปเลย
อย่าลืมหาได้
ฉันจะไปเบิ่งเอาเออ
ลืมบอก
หน้าตอยเลยค่ะไปเคลียร์ในครัว
เอาบ้านรถ
ให้นาตีต่อแล้วมันตอบเป็นอยู่ดอก
นิลุยนิลาคงสวัสดิ์แมนจากนิลุยกันนิลาคงสวัสดิ์รับตา
ต้นชาร์จแบตหน่อย
นางมันมันเพิ่งตอนนั้น
รับตา
ตอนตอนเฮ็ดซ้อมมันมันมันเพิ่งเรียนนะ
รับตาอย่าบอกดู
กำลังดังนะช่วงตอนนั้นเนาะกำลังบูม
เอ้ย โอ้ยจุบมันยิ้มเลยเด้อ ได้ดี
เหมือนจูเป่า
บ่ได้จูว่าจะเป่าอันนี้ออกไปว่ามันกลมไก่นะ
ก็จะขี้เดียดให้เนาะ
บุญหัวเจ้าบันไดละต้อมได้จูบคอยนานาปากคอยละสวยว่าสั่น ปากอันบริสุทธิ์
พยานพยาน พยานเมื่อกี้ให้จูบไผเอา
จูบอีกว่าสั่น
พยานเอาให้จูบเมื่อกี้ไปจูบไผเอาก่อยรับตาแล้วตาจะจุบข่อยบ่บายแอบมาแอบ
สีมาหอมกันยังอยู่นี่ศูนย์เดอร์ว่าสั่น
มาแอบ เร็วๆเบ็ดผมเนี่ย
พี่ดา
ผมเฮดันแต่ผมแห้งตัดแห้งปิดเบิดล่ะ
อะไรอะ
อันนั้นอยู่ไหน
ว่านไฟดับ
ไอ้
เข้าคุณเบิดล่ะ ไล่โซกันก็คุยวันมันนี่
ไม่น่ะ ไวเลสไม่น่ะ
ไม่รู้อ่ะไม่ได้เก็บ
เอา
เอามันก็อยู่ห่างได้ล่ะ
เขาเป็นคนใส่บ่แมนบ่เขาเป็นคนเสียหล่องบ่แมนบ่
ไม่ได้ถอดเนาะ แนวเสียบไหมอ่ะ อ่ะอยู่ห่างอีหลี
มันก็มีอันเดียว
ฉันไม่ได้ถอดอีหลีฉันสาบาน
คนตาดำบอก
ใครสนใจแป้งกิ้วนะครับ
โอ้ย
แป้งกิ้ว สั่งมาเด้อ
เต็มน้อง
พี่น้องเอ๋ยจ๋า
เอาเพิ่งมา
พร้อมส่งครับแถมแมทฟรีหนึ่งอัน จำนวนไม่จำกัด พี่น้องชุดข่อยชุดพยาบาลฟินแลนด์ชุดเพชร เห็นบ่วันเห็นบ่ ชุดของผมเอง ผมซื้อมือสองมาใส่เนี่ยพี่น้อง สวยไหม มือสามมือสี่ผลหรอวะ ชุดเพชร ซื้อมือสามมือสี่มาใส่เห็นไหมเนี่ยขาดมาแล้วเนี่ย ขาดไปแล้ว สุดทำมาหากิน
เดี๋ยวเป็นห่วงทำพอกัน พอตอบรักนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าคอยหูท่านอยู่นี่คอยหูท่าน
อุ้ยปะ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 
คอยมาเร็ว
เป็ดยังจังไรเลยก็ถ่วงทำกัน
เห็นได้หรอบอกคนงาน
ตั้งใส่ไว้ให้ก็ได้เลย
แกมันคนงานใช่ไหมแก ฮะ
ตัวอย่างนี้
มือห้านี่ขึ้นรัวเลย
ใคร
มือนี่
มึงชมกูใช่ไหม
กู
ขอบใจนะที่ชมกู ไม่ต้องชมก็ได้กูรู้ตัวอยู่ว่ากูหล่อนะ
ระบายสีบัน
กูอยากจะของ
เดี๋ยว
ครับ
ไปไปเบิ้ง
แจ้งเป็นอย่างเหนียว
มันนี่กูเป็นบ้าหากุญแจรถ
เดี๋ยวหมาเหรอ
ไปอันมุน
หมาคุยที่เรื่อง
หานหมาล่ำเพชรโควิด ซ้ำนี่แหละพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปอีกสักครู่นะครับผมลงเรื่อยๆลงเบิดมือเบิดเบ้นลงวันละร้อยคลิปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง PYB Finland นะครับผมเป็นช่องที่ดังที่สุดในโลกในตอนนี้นะครับผมขอบคุณหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับผมตอนนี้รักมากๆนะครับผมรักน้อยๆแต่ว่ารักนานๆรักผูกพันรักยิ่งๆขึ้นไป แพรพาบ๊ายบายไปขับหน่อย
ไหน
อ่ะบอกบอกเขาด้วย
บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมติดตามอ่าไลฟ์สดทางแฟนเพจแพรวพราวแสงทองนะคะ เดี๋ยวกำลังจะเริ่มแล้ว แดดกำลังลงแล้วพี่น้อง
จ้า
จ้าก็บนอย่างนี้กำลังหยุ่งยากกับการ อันเหตุการณ์เหตุงานอยู่นะคะก็เลยบริบอกน้ำเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ
จ้าจ้า
อีกสักครู่ค่ะ
ติ้ง